เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผู้ที่มีอายุมาก อายุการพรรษาเยอะกันแล้ว แก่ใกล้ตายกันแล้ว ทำอะไรกันอยู่ อันนี้โอ้โห เปิดมาแรงเลย บอกว่าตอนนี้เราแก่ใกล้ตายกันแล้ว อืมฉะนั้นสิ่งที่ควรทำเร่งด่วนที่สุดก็คือ ก็คือการที่มาเร่งปฏิบัติธรรม เจริญจิตตภาวนาหรือว่าการเจริญภาวนานี่แหละครับ อันเป็นหลักของพระพุทธศาสนา พอแก่ใกล้จะตายกันหมดแล้วครับ อีกไม่กี่สิบปีก็จะตายกันหมดแล้ว <laughs> พอเราแก่แล้วเนี่ย ต้องเตรียมตัวตายเลย สิ่งรีบด่วนที่สุดก็คือ อ่าต้องเตรียมตัวก่อนตายนั่นเอง ก็ด้วยการปฏิบัติธรรมนี่แหละครับ ปฏิบัติธรรมนี่แหละครับ พอพูดปฏิบัติธรรมบางท่านก็บอกว่าเออมันเป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่ลำบาก อืม เป็นเรื่องที่ อ่า ทำยาก ถ้าเราเข้าใจจริงมันทำไม่ยากหรอกครับ คือเรามาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติแหละครับ ว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปเออ ธรรมชาติน่ะมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน เออ ธรรมชาติมีสภาพความบีบคั้น มันไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้นั่นเอง แล้วก็ธรรมชาติมันไม่อยู่ในอำนาจของเรา ไม่เป็นไปตามปรารถนาของเรา ดูแล้วเราก็ไม่สามารถยึดเป็นตัวเป็นตนได้นั่นเอง แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือ ธรรมชาติทั้งหลายนั้นล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย จะดีจะชั่วจะเลวร้ายหรือว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ มันก็อยู่ที่เหตุปัจจัยทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้วันนี้คลิปสั้น <laughs> สิ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าความสุขมันไม่มีจริงในโลกหรอกครับ เพียงแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยนั่นเอง เวลาเราทุกข์มากเราก็บอกว่าเป็นทุกข์ เวลาเราทุกข์น้อยเราก็ไปเข้าใจว่าเป็นความสุข ความจริงมันมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย แล้วก็ ทุกข์ไม่มี เออ คือทุกข์มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับดวงจิตนั่นเอง เรียกว่านั่นก็คือบางคนก็อาจจะเรียกว่าความพ้นทุกข์ แต่ในที่นี้จะบอกว่า อ่า แบบที่เขาบอกแหละครับ ชีวิตเป็นทุกข์ มันมีทุกข์มากกับทุกข์น้อย แล้วก็ทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่จะฝากไว้ว่าแก่ใกล้ตายแล้ว มัวแต่หมกมุ่น อะไรกันอยู่ เออ บางทีก็ทำมาหากินกันจนเกินพอดี พอแล้วล่ะครับ บั้นปลายชีวิตแล้ว ต้องเตรียมตัวก่อนตาย เจริญพร